มาเป็น Wraith ครับผม VESTA ครับ killer Wraith add-on ไม่ได้มีเปิด vision อะไรให้ดูนะครับ อันนี้คือความไวครับ โอ้แล้วเขาเห็นครับเมื่อกี้ด้านซ้ายก็มีครับ ด้านซ้ายก็มีครับ ด้านขวาก็มีเห็นสองคนเลยครับเมื่อสักครู่ มาเจอนานฟ้าก่อนนะมุมนี้ครับรอครับจะวางไม้ไม้ moonwalk กลับมาสวยอยู่แต่กระโดดทันอยู่ครับกระโดดทันตัดสินใจครับมีกั้นหน้าต่างหรือเปล่าโอเคเสียงมากั้นหน้าต่างครับผมตรงนี้ต้องวางแล้วครับไม่โดน stun นะฮะต้องวิ่งฉีกออกซ้ายเลยครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยจะไปหน้าต่างเดิมไม่ได้แล้วครับโดนกั้นเอาละยาวๆครับใช้เป็น add-on นี่เพิ่มความไวสอง สองอันเลยครับวางไปหนึ่งไม้ครับ เสียไปแล้วสองครับตอนนี้ ตัดสินใจครับ ต้องดักหน้าต้องดักหน้าต้องดักหน้าว่าไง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 ดักดักครับดักสวยทีเดียวครับสวยแล้วครับ น่านฟ้าไปก่อนครับผมเนี่ย ดักไม่ให้ กระโดดหน้าต่างนะเมื่อสักครู่นี้ครับตรงนี้ใกล้ๆเลยครับผมว่าฮุกนั้นแน่นอนครับ โอ้จริงๆถ้าลากมาฮุกนี้จะดีมากเพราะตรงนั้นไม่มีเครื่องอะไรครับแต่ไม่เป็นไรครับ ไหวอยู่แล้วครับ มี Hex Ruin ด้วยคุณผู้ชมครับ ยังไม่ได้เจอโททงโทเทมใดๆตอนนี้ตรงนี้ moonwalk กลับมาปั๊บกระโดดทันครับผมในใจข้ามเลยครับไม่เสียเวลา จะได้ตัดก่อนครับโอ้ข้ามไปขู่ครับผมแล้วกลับมาครับมาเจอคลอเด็ดครับ จะไปช่วยได้ไหมครับเอาละวุ่นวายครับสื่อสารครับต้องทำอะไรหลายๆอย่างครับทำให้เซอร์นี่เดาทางยากวิ่งฉีกมาด้านหน้าน่ะโดนแน่นอนหนึ่งทีครับผม โดนไปก่อนหนึ่งทีแล้วน่าจะกลับครับ speed ไวอยู่แล้วครับสำหรับ add-on สองอันนี้นะฮะเพิ่มความไวทั้งคู่เลยครับ ถ้าแบบนี้ต้องสายตาดีนิดนึงนะครับผม อย่างเงี้ยรออยู่ครับมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับโอ้โดนตีฟรีนะแบบนี้ครับเอ้าโดนตีฟรีจริงด้วย ยังไงอืมมี sprint พอดีเหรอฮะเมื่อสักครู่นี้เอานี่ซ่อมเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องครับ โอ้จังหวะ sprint พอดีหลอกสวยมากเลยทีเดียวครับผม ทำให้ killer มาเสียเวลาได้ครับ แล้วเอาไม่ได้วางแบบนี้โดนแน่นอนหนึ่งทีครับพยายามจะวนชิด ชิดติดเต็มที่แล้วไม่ได้ครับผมด้านหลังอย่าลืมว่าเขาเล่นไม้ไปแล้วนะครับเนี่ย เพื่อนได้แจ้งไว้ไหมไม่ครับจะกลับไปซ้ำหรือเปล่าโอ้โอฮิวเสร็จแล้วแต่ยังช่วยไม่ได้เลยครับ ตัวนี้มีโมริสีเขียวครับที่จะเก็บหนึ่งคนได้ไวมาเจอเอสครับด้านหน้ามีไม้ไม่ต้องวางแล้วไม่ได้วางครับ ไม่ได้วางครับผมไม่ได้ stun ก็ไม่โดนตีเหมือนกันแล้วรอบนี้ว่าไงครับวางไม่ได้ stun เช่นกันครับผมด้านหลังช่วยแล้วนะครับกลับไปซ้ำไหมอุ้ยมีครับมี for people ครับผมเอาละฮะยังเจอรอยคนเก่าอยู่ครับต้องวางไหมยังไม่ได้วางครับผมตอนนี้ moonwalk กลับมาครับหลอกไฟกันนิดนึงครับวิ่งฉีกออกขวาไปแล้วครับผมวิ่งฉีกออกขวานี่กระโดดหน้าต่างได้ แอล ที เอาละฮะกันหน้าต่างเลยแล้วกันน่าจะกลับไปที่แมสเทปเดิมไหมครับไม่ครับตรงนี้กระโดดอีกรอบนึงก่อนโดนตีครับ เอาแล้วน่านฟ้างานเข้าแล้วฮะ จะมีคน trade ไหมครับ เพราะไม่งั้นนี่เสียเนียแน่นอนครับผมตรงนี้กระโดดทันอยู่ครับกันแน่ฮะเอาแล้วครับต้องใช้ไม้หรือเปล่าบ้านเล็กยังไม่ได้ใช้ครับวิ่งเฉียวมาแมทเทพก่อนด้านหน้ายังมีกระโดดได้อยู่ครับผมสวยงามครับหลอกรอนิดนึงครับวิ่งมนมาต้องกันหน้าต่างแล้วครับวนกลับบ้านเล็กได้ครับหลอกไม่โอ้โหสวยอยู่ครับดักไม่เข้าครับบ้านเล็ก ต้องพังไม้เลยครับช็อตนี้ผมเมื่อกี้กลับไปที่เดิมไม่ได้แล้วครับโดนกั้นหน้าต่างนั่นเองจะมารับ damage แทนผมว่าน่าจะไม่ทันตรงนี้ต้องวางไม้แล้วครับบ้านเล็กครับเรียบร้อยครับ แล้วมีเอสมารับ damage ข้างหน้าให้ครับผมก็ตีไม่เลี้ยงครับตอนนี้ครับรับ damage ไปจะฉีกได้ไหมไม่ได้อยู่ดีครับกระโดดหน้าต่างมาแล้วเขารู้ตำแหน่ง ใครจะมารับแทนล่ะครับแบบนี้ครับน่านฟ้าอะไรจะโดนแล้วครับผมเอาติดนิดนึงอุ้ยกดตายยากไม่ได้อยู่ดีครับผมโอ้โห โอ้ stage สองไปแล้วครับก็เลยไม่ต้องใช้โมรีครับ แขวนคาดอ้าวซวยแล้วฮะ อันนี้งานเข้าแล้วคุณผู้ชมครับ โมริยังอยู่ด้วยครับ ฉีกมา กำลังฮิวพอดีกำลังฮิวพอดีหน้าเครื่องที่เสร็จโดนตีไปอีกหนึ่งทีลิลิลิน ลิลิลินโดนครับด้านหน้าเจอครับเอาแล้วคลอเดตไปไหนครับ วิ่งวนมาตรงนี้ไม่มีไม้แล้วเพื่อนใช้ไปแล้วครับกดตายยากโอ้โหชัดเจน เอาแล้วฮะคู่แฝดมีคนหนึ่งครับที่มีสาม perk ครับโอ้โอกาสแขวนสองสูงด้วยครับ โอ้อยู่นี่เลยครับ basement ครับอีกคนหนึ่งจะแขวนข้างบนก็ได้นะฮะจะทำยังไงดีครับลาวชูก้า ตอนนี้ซ่อมยากครับเพราะว่าเขามี Hex Rune ซึ่งยังไม่ได้เคลียร์ด้วยครับ ยังไม่ได้เคลียร์ด้วยครับนี่โดนแขวนไปแล้วนะฮะ โอ้ช่วยไม่ได้ครับผมว่าโดน ห้าพัน แน่ๆตรงนี้มารออยู่ครับผม ว่าไงครับ หรือจะลงไปช่วยด้านล่างครับ VESTA จะไปแขวนตรงไหนครับแขวนใกล้ๆครับเอา ห้าพัน ก่อนครับผม ได้ ห้าพัน คะแนนไปครับตรงนี้มีบราวชูก้ารออยู่ครับ killer ได้ยินเสียงแน่ครับแบบนี้โอ้โหหันขวับมันทันทีเลยครับ อ๋อ อยู่ใกล้เกินไปครับเมื่อสักครู่นี้ครับโดนไม้ไม้ได้อยู่ไม่ทันครับ เดี๋ยวนะฮะถ้าแขวนสามพร้อมกันนี่ได้มาหมื่นหนึ่งด้วยนะฮะเนี่ย แขวนสามพร้อมกันเลยครับ killer VESTA โอ้แต่ไวจริงครับสายตาดีตั้งแต่คนแรกนะฮะจริงคนแรกผมไม่ได้เห็นขวามือเลยนะผมเห็นซ้ายมือนะครับที่วิ่งออกครับ แต่ VESTA เนี่ยเห็นขวาอยู่แล้วครับก็ตีตรงขวาก่อนครับผมเพราะถ้าไปไล่ซ้ายมือตามที่ผมเห็นนี่คนนั้นน่าจะจุกได้ใช่ไหมฮะ แล้วเมื่อกี้เนี่ย VESTA เจอขวาก่อนคนแรกมันไม่มีที่จะหนีครับตรงนั้น หมื่นสองเก้าพันเจ็ดพันหกพัน killer หมื่นแปดกันเลยทีเดียวครับ เนี่ย add-on จะใช้เป็นลมพายุทั้งสองสีนะครับเพิ่มความเร็วมันไวมากเลยครับ